สวัสดีครับทุกลูกคนในห้องบรรณานะครับวันนี้กะนะครับ พาพี่น้องนะครับ มาปลูกต้นยางนานะครับ หรือว่าปลูกป่านะครับ เสริมใส่ต้นบักม่วงนะครับ ผมตัวนี้นะครับอยู่ตะวันออกนะครับสวนนะครับหญ้ากะนะครับหกดีอยู่นะครับ ที่เป็นของใส่ไก่รอบสวนนะครับตัวนี้ แต่ว่ากะสิมาปลูกต้นไม้นะครับ เอายางนามาปลูกเพิ่มนะครับ เป็นยางนาราดเชื้อเห็ดนะครับนะครับ เอามาปลูก เพื่อว่าต้นบักม่วงมัน มันตายมันยังไปนะครับเขาก็ที่ได้มียางนาทดแทนนะครับ ปลูกกันไว้นะครับ นี่ก็คือ เอามาปลูกประมาณห้าร้อยต้นนะครับ ปลูกโฟนทั้งบักม่วงทั้งในแล้วนะครับ ประมาณสามร้อยกว่าต้นแล้ว อันนี้ก็บ่น่าจะถึงร้อยต้นนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ปลูกเพราะว่าเขาจะได้แต่งกิ่งต้นบักม่วงบางอย่างขามเลยขามเลยอันละจะได้ตัดหญ้าน้ำกลนอีกนะครับบางเราปลูกไปสามร้อยก็ต้นนั่นบ่ยายพินอันนี้ก็เหลืออยู่ร้อยร้อยยี่สิบต้นก้าวขาขามแล้วเจ๊บ่ตอดดอกยายพินแล้วว่าไปสลัดแล้วสวย
เดี๋ยวว่าต่อ
นะครับปลูกป่ากันนะครับ พี่น้องคือว่าก้าวขาขำโอ้ยมันบ่ตอดยายพินเอาตัวเจ้าซื่อเดี๋ยวโอ้เนาะพินแล้วตัวสิเนาะเก็บขยะนะไม่ได้อันมุกเอ้ยบอกพ้องไป บอกวางไหนเฮาสิได้ค่าหญ้าบ่นี่เหรอนี่หยังวะ
ค่าทำความสะอาดพร้อมเดี๋ยวผู้ที่เอาหญ้า
อะไรวะ
ได้หอดค่าทำความสะอาด
ได้ค่าความความสะอาดพร้อมโอ้ยบ่แม่นดอกคุย
ค่าออกให้ไหม
แทนที่ โอ้โอ้ลุงสกาวก็ได้ปลูกหญ้างามเอิ้นหยังก็ปลูกอ้อยตินบ่รวยปีนี้รวยปีใดปะเก็บบักทั่วอยู่สองเดือนแล้วบ่ทันแล้วอยู่เอากันว่าบ่รวยปีนี้รวยปีใดซั่นดอกโอ้ยเป็นตาเหลียอยู่บ่หน่อยไปปลูกฟังพุ่นอีกเด้เออเออโอ้เหลือเยอะปลูกโอ้น้อยดังแปดแปดดีอยู่เด้บ่เนี่ยมันดังมันดังถือกันนี่นะถือใบกล้วยนะเขาตัวนะยายพินจะบ่รู้เรื่องเด้อ เขาตัวเนี่ยไม่รู้เรื่องอยู่ เขาตัวให้โดนก็นี่เพี้ยดีนะ
แม่ก็ทอดกับเสียรถหัวยังเขาอยู่นี่ล่ะ
เพี้ยบ่ได้เพราะดังเพี้ยดีๆนะ
ก้มแดงก้มขามไม่แดงคือวันนี้ก้มลง
อืม เขาไม่รู้จะเขาตัวดิเจ้า
งูที่มาเห็นเขาอยู่นี่เนาะ
นะครับปลูกต้นไม้กันพี่น้องตักจึก แล้วก็ปลูกนะครับ เบี้ยสิบกว่าบาทพี่น้องเด้อสั่งมาจากทางสกลนครนะครับผม ห้าร้อยต้นนะครับ เป็นไงนางอยากปลูกน้ำมูบ่ได้กวนเอาอย่างเดียว โอ้ย มันบ่มันบ่ตอดดอกมันบ่ตอด <laughs> หญ้างามงามเด้หญ้านะเบิ่งนะพุ่นน่ะ
ยังวะ
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บจะไปหากินเด้อ บ่อันนี้หมู่นี้เขาเป็นไผ่ใส่ใส่ต้นเด้อ ใส่ลำต้นลำต้นมันแข็งดี แล้วมันก็ต้นตรงดีพร้อม
จบเห็นแล้วน้อย
นั่นละ ใส่ในมันแทบบ่มีดอกเจ้
จบหน่อย
ไม้หมู่นี้มันเขาใส่
อ้วนเลยมึงอีอ้วนบ่กล้าขามรอดเอานะ
โอ้ ตาย มึงมันแม่มคักกว่าทหารวะ เอาดึกเออเออทหาร สักหยักปลาหมอมามึงอะ
ไปตัวตีบตัวเรียน
เป็นไดคือบ่ พอกินข้าวอยู่ติมุก
ไปไป
โอ้เหลียบักหลายตัวนี้
หลายอยู่
พูนปลูกข้างในอีก
ไปไหมน่ะ เบิ่งนะมัน มีทุนยืนบังไปยัง
ไปเลยไปเลย
ไปเลยถ้าจำยายทุนเนี่ยยายทุนจะเขียน
โอ้ยหมุกปลูกเก่งกว่าหมู่เลยว่ะ ปลูกแบบเรียบร้อยเด้มุกแบบนี้ <laughs> พับเพียบพร้อมนะ
คนละสตอเนาะ
<laughs> ปลูกแบบเรียบร้อยกันว่ะ
ทั้งกินทั้งเหนียวนะ
เอา
สมัครหลาย
นั่นละเอ็ดไปฮอดนั่นแล้วติ เบิดแม่มหญ้าอย่างงามเลยว่ะเจแดงเจ้าได้บักหลายเด้มื้อนี้ อันใด บ่บ่อันมันภาษาฟังกันที่ไรพิษมันเป็นจังหวะมันพอดี เอาอันนี้เอาปลูกแซมมันตายมันบ่ตายดอกมันขึ้นไหม เนาะคาแต่ฝอยนะ โอ้ย จะแม่นบ่ดีคัก แม่มหญ้านะ
อันที่ต่ำเด็ดวันเก่าหมด
ว่า
คน
เสียดีๆจักหน่อยอย่าพินเสียคือยังเถียงดันคนนั่นน่ะ <laughs> เสียให้มันคือดันคนเนี่ยเออ เพิ่นเที่ยวหญ้านั่นล่ะ
เฮ็ดดีไร
พูดน่ะ
มีงานทำบ่
อืม เปิดฟังนั่นน่ะเจียวบ่ พูดน่ะ ตัดนั่นแหล้ว ตัดนั่นแหล้ว อืม
ตัวนั้นบ่มีเด่น
มันบ่ได้ดอกงัวงัวงัวเศรษฐีเขา งัวเศรษฐีเขายามเบิด
โอ้ยปลาดอกมัน
คนนะครับพี่น้องปลูกต้นไม้กันนะครับ ปลูกเสร็จก็สิพาไปลาดกับเชียเฮ็ดกันต่อนะครับอยู่ป่าผักหวาน พี่น้องกะคิ้วนี่กะเรียบร้อยนะครับพี่น้องเด้อนะครับกะ สิไปปลูกรอบคูสะนะครับลูกไม้สองลูกนะครับใกล้ๆเฮานี่ครับ กำลังไล่ตัดหญ้าน้ำก้นอีกนะครับผม หญ้าหก ไล่ตัดหญ้านะครับ จ้ะเมื่อไรที่เขาปลูกแล้วก็ไล่ตัดหญ้า พุ่นละครับสองลูกพุ่นละซึ่งไปตัดจ้อยนะครับ คือทางนี้ต่อนะครับทางนี้ก็เป็นทิวต้นดอกยางนากันใหญ่เบิดแล้วเด้ นี่ละรอบตาเอ๊ะ โอ้ยซ้อมใหญ่ก่อนสิ โอ้งามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่สร้างมูล ปลูกรอบตานี่ล่ะม้วนวางเด้ ยังเดี๋ยว เดี๋ยวบอกบอกพญาเอามา เอาใจพินคือว่า เออเดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากได้หน่อยนี่ ใจมันแก่ก่อนจะมาอันสาบเอา
อย่าง
กิ่งมันนี่ดิ นี่
ไปปลูกอ่ะ
เออ
ว่ามันแข็งงอมัน
บอกไปปลูกใส่ลำมันตัวเนาะ
เออแม่นได้เนาะ
นอมันก็กินได้คือกัน
คนว่ายายที่ได้ตัวหมูเด้
มันแข็งมันบ่แซ่บปานไหนดอก เอาไว้ถ้าไปกิน
ไปต้มกินกับน้ำไม่กับปีนเป็นไหนฮะ
เป็นไดหน่อย เมื่อยป่ะมื้อนี้
เมื่อย
เฮ็ดหยังเมื่อย
ปลูกต้นก้มหัวซักหัวความ
ปลูกโอ้ เฮ็ดงานในห่มยังเมื่อยอยู่
วินวินหนาวิน
โอ้ วินหนา
ก้มเงยก้มเงยเนี่ย
โอ้ก้มเงยมันเมื่อย
เออ
แค่ข้าวโพดหน่อยเนาะ
โอ้
เออ
เป็นงาน
เดี๋ยวมื้อแลงก็เซาเมื่อยแล้วมื้อแลงก็เว้าหลายแล้ว
ข้าวโพดได้ไงหน่อย
ใส่แฮงเอาพดดิ
โอ้ยอันนี้เป็นดาวไปต้มแซ่บ
นี่สัวนี่ มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ เออคันสิเอาเอาไผ่กิมสูงพุ่นน่ะ
เป็นยังไง
มันบ่แซ่บปะดิ มันแข็งกี่เดดอก
แข็งเลยอ่ะ
เออ
โอ้
นี่เด้
มันเป็นพันธุ์อย่างว่ามาใส่ตัวข่อยปลูกพันธุ์
นองามเด้ ไผ่สร้างมนเขาใส่ลำ เออมันลำตรงดีเห็นบ่น่ะ พุ่นน่ะ
ใส่ดำ
นั่นล่ะ
เอาไปออมหัว
เฮ็ดคอกไก่เฮ็ดหยังได้เบิดเฟอร์นิเจอร์ได้เบิดทุกอย่าง โอ้ยายพิน แม่นบ่
เห็นเจ้าจะใส่กับน้ำบักจบ
<laughs>
เอาอยู่ดอกน้อย
เนี่ยมันเอาไปอ้อมเฮ็ดได้หลายอย่างไผอัน
ต้นเลี้ยงเลี้ยงนี่ได้แล้วหน่อยได้บักจบ
แม่นมันเป็นไม้เนื้อแข็งพี่น้องอันนี้แล้วก็เจ้าเบิ่งเจ้ลำต้นมันนี่ตรงดีพร้อมเด้ไผ่สางมนเห็นบ่
มันเลี้ยงเลี้ยงแข็งแล้ว
นั่นแหละเนี่ยด้ามบักโจกอย่างดีแล้ว
แม่ยาง
มันงามงามเด้
แน่ยางดีเนี่ยนะ
มันมีฮอดอันคาเฟ่ต้นไผ่สางมนนะเจ้เขาเฮ็ดคาเฟ่เขาปลูกเป็นเป็นสิบยี่สิบไร่แล้วเขาเฮ็ดคาเฟ่ในป่า
นี่บ้านนั่นเลยเพี้ยน
คนนะครับพี่น้องงามแฮงนะครับไผ่สางมนนี่เด้นั่นละมองได้มันสามใส่มันเต็มพี่น้องนะครับเอามาสามปีละเทียพุ่นละฮอดพุ่นเอามาหลายอยู่พี่น้องแต่ว่างัวมันหานนะครับโทนทางพุ่นมันก็เลยเหลือที่ฟังที่งัวมันบ่หานนะครับแล้วก็ที่ได้เอาแนวไปปลูกพุ่นละโซนทางตะวันตกสวนอีกนะครับอันนี้มันตะวันออกต้นอันนี้ก็หลายแห้งพี่น้องนี่ต้นอันนี้ต้นพยุงไหลำเสร็จจากนี้ก็ที่ว่าหว่านเชื้อเห็ดกันต่อเลยนะครับเพียนอมันนะพี่น้องหลายครับไปสร้างมนต์ครับเฮ็ดอื้อคืออยู่บ่ต้องปลูกดอกอย่าพิ้นสินั่นนะบ่ต้องปลูกกะหาเอาทางยางเด้นี่ที่ตัดต้นต้นนี้ทิ้งนั่นนี่ซับทิ้งรถนั่นบ่มันก็หาทางยางทางหยังเออละต้นนึงก็ได้นะถือพุ่นไปไหนอีกเออละต้นนึงต้นนี้ก็จะได้ซับทิ้งเลยปลูกต้นหนึ่งอยู่นี่ก็ได้นะครับพี่น้องปลูกอยู่นี่ก็ได้ต้นหนึ่งไปพินซับต้นนั้นทิ้งเลยนี่ซับทิ้งเลย
มีบ่มีมี จูกินหนัง
บักจก โอ้ยนั่นเห็นบอกแตงซับทิ้งรถเออพอมันมันที่เป็นสามเป็นถนนยางนะเออเออซับมันทิ้งรถเออ
เป็นบุ้มยังทีหลัง
นี่มันงัวดิงัวคุณนายอันศูนย์นั่นดิอืมนั่นละเออนั่นแหละปลูกป่านะครับเป็นไงสบายบ่ขึ้นยังเอาพอเอาแพ้ดีแท้สบายไหมสบายบ่ยายตีบ
สบาย
สบายบ่
สบายอยู่
โอ้ <laughs> สบายบ่สบายบ่เห็นงาน
สบาย
สบายสบายบ่น้อยสบายบ่
สบาย
เออโอ้สบายครับอันนี้เด้ป่ะที่นี่สบายบ่นี่อีตาตีบสบายบ่อันนี้เขาเปิดบ่สบายติมันบ่แม่นดอกโอ้ย
ใส่ เป็นคนคิ้วไหนน่ะ
นี่เด้หน่อย
แซมเลย
ใส่อีกเออแซมกัน นั่นละเอาพี่น้อง เจ๊เพี้ยน โอ้ยบ่ยากดอกเท่าเมียก่อน เบิ่งมันตัดหญ้าเพิ่นๆก่อน อย่าว่าขาดเบิดแล้วเด้อนั่นเพิ่นรู้ว่าปลูกต้นไม้เพิ่น
โอ้
เด้
หามาเนาะ
เด้
ยังขาดบ่ได้ก็ยังเฮ็ดได้
ไกลว่า <laughs> โอเคหน่อยพร้อมทำงาน
เออกับคนจัง
อืม นั่นละ โอ้ดินซุ่มดีเนาะ
ได้เฝ้า
ดินมันซุ่มดีว่ะ
โอ้ยที่รถ
ปลูกที่เลยแต่ยายพิน
ไม่เห็นอยู่บนเดี๋ยวเราปลูกมันขึ้น
เห็นอยู่ยายพิน
มันไง
<laughs> เห็นอยู่ดอก
เออใหม่นะโมเดี๋ยวขึ้นนอนอ้วนแบบนี้
เอามันก็ ใหญ่มันใหญ่มันสมบูรณ์ อืม
น้องเขาที่ที่ขึ้นที่ดีมิมอยู่นะ
เออเออยายพินนี่ จัดเลย ต้นไม้ปลูกป่ากัน พอแล้วทางเนี่ยมันทีแล้ว
บ่บอก
พูดลาไปที่นี่พอแล้ว
นี่รออยู่
เออนี่นี่นี่หนึ่ง อย่างนาทั้งนั้นแหละพี่น้องต้นทั้งนี้ ปลูกแซมเบิดนะครับ อันนี้รอกอไผ่เอาบ่อน รอกอไผ่อีกจากต้น เบิดแล้วตำนี้นะ
เนี่ยบ่
มันปลูกบ่ได้แล้ว น้าหอมแบบนี้เขาให้ว่านแต่ พุ่นเด้ ตั้งแต่เมษาแล้วเด้ เออ อันนี้เนาะ
บ่บักทุน
มันน้าหอมน้ำมันต้องเฮ็ดกระโดนแล้ว
บักทุนอันนี้น้ำใส่พร้อม
กับเอาไปกวนอย่างพยุงเล่นนะ
เสียหยาทุนมึงทำ
โอ้จิโอ้ยตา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 ย โอ้เบากับบ่ได้ ฮะ เขาก็เสีย นี่ดิ
ต้นไม่เปลี่ยนหัว
เนาะใส่จากต้นนะเจ๊สองต้นรถข้างพยุงรถ
เสียหยานี่อย่าพร
นี่ ข้างกันนะ ใส่สองต้นรถ
อ้าแล้วบ่เอิ้น
ข้างพยุงเลยยายเพียน
นี่มาบางนี่ไม่เพี้ยน
เออข้างกันเลย
พอเสียหยาไม่กินนั่น
อืม
ว่าตะกี้มันยงขึ้นมากับพน ใส่ปุ๋ยพร้อม
พี่แม่ทางพี่นะไม่เพี้ยน
เลยกันมานะ
มาฟัง
โสทิ้ง
แล้วเสียหยาอยู่
โอ้แล้วเสียหญ้าโอ้แล้วเสียเราเป็นคนขยันด้วย
ตะกี้ยงจนว่าพุ่นละมึงบ่อยู่น่ะมึงมองบ่เห็นสิน่ะ
นี่
ยงจนสิตายไปดิ
สายตาบ่บ่บ่เบิ่งเลย
ถ้าบ่ยงว่าคิดว่าสิใหญ่ปานนี้
ยายพินเบิ่งพุ่นอ่ะปานแล่นมาหาเจ้ามันได้ยินเสียงคน
เสียหยาพี่ก้นหยาไว้ออกให้เสียหยาซื่อ
งาม
หญ้าเสียคนหญ้าหวานหวาน
ไปเบื่อไปถู
ถ้าเสีย
เห็นเป็นคู่ไว้ตัดหญ้ายากๆเด้นะแบบนี้นะ
ปลูกอะไรมันบ่ได้
ถ้าเสียหญ้า
อ๋อมันอยากแตกแล้ววะ
เห็นบ่หุ่นเดียวกัน
เคลียร์เคลียร์มันนั่นสิได้เสียตัดหญ้าง่ายๆ
โอ้มันแตกไปเล่นจัง
อืม ไปเล่นบ่สู
เฮ็ดงานอยู่ไปเอาผักบุ้งเย็นตาโฟไปเฮ็ดเย็นตาโฟ
อืมไปไหมอีหน่อยมาปลูกเล่น เหยียบแล้วเหยียบอีก
มันบ่
เหลือหลายไปไหนหมก
ถ้ามันเหลียก็อย่าไปใช้รถก็ได้ดอก
บ่เหลือดิ พี่เดปลูกเบิดอยู่ เหลืออยู่สิบกว่าอยู่
เก้าสิบสิบเอ็ด
อืม
นี่หนึ่งสองไก่เบิดแล้วไก่เบิดแล้ว
ปูนไปหอดตัวไผ่อีกพูน ปลูกมาทั้งสองฝั่งเลยบ่หน่อยว่าหั่นนี่ นี่นะนะ
ปลูกอยู่แต่ว่ามันเพิ่นบ่กวนเพิ่นมีต้นอันนี้เด้
เออ บ่อันถ้าหมูแดงว่างเขาปลูกลงไปโลด
เอาก็ปลูกว่างๆอยู่
อืมอืมปลูกตรงๆแน่หน่อย
เอาก็บ่ทันได้กดแหม่
เออ ยายแถมก็ปลูกตรงๆยายแถม
เขาก็กดจนมันแน่นแล้วก็ค่อย
อืม ปลูกต้นซ้ำเนี่ยมันนั่นนั่นมันแข็งแรงพร้อมแล้วก็ต้นตรงขึ้นเร็ว
ตรงบ่ตาจะเขบ่ตรงไป
โอเคผ่าน
บ่ตรงก็จับเอาเอง
จัดไป กวาดหนาดินนั่นแม่ยายแถมปลูกต้นไม้มาเขาตัดหญ้ายากเด้ เออกวาดเรียบๆมันตัว นี่เดี๋ยวน้ำแถมอีกสองเพีย มาคนไปจนเบิด มันก็ ขอเจแดงต่อเจแดงถอดสองถุง
เจ็ดพินขอว่าซื้อๆข่อยอยากไปปลูกเอามา
เออ แบ่งกันเอาแบ่งกันเอา เดี๋ยวที่ให้เขาอีแกะสี่ต้น บอกมันสี่ต้น
สี่
อืม
นี่ไปหยัง
ปลูกอยู่สวนเด้
ไปเบิดไปอ่ะ
เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยนะครับติดตามเบิ่งคลิปต่อไปนะครับผมรอบนี้แหละ
แม่
ปลูกเลยยายพินปลูกแซมเลยนะนะ สัวปลูกแซมเลย ปลูกข้างกันนะนะโอ้ยขาด โอ้ย ฮะ ต้นไม้ก็ขาดนะ โอ้ยเบิ่งนี่นะ
ใจเลยนะ
นี่นะปลายขาดเลยนะ
เอาไปเห็นเนาะ
โอ้ยตาตานะ
เอาเสียทิ้งเนี่ยบ้านนี่นะ
โอ้ย
บัวมันน่ะ
เนาะแม่นอีหลีล่ะ
ว่าเห็นหงแล้วตัว
ตานะ
ผู้หนึ่งเลี้ยงทั้งที่ขาขาด
เอกบ่พอตาอันบ่ดีพร้อม โอ้ย
ต้องเอาดอกนี้ ล้วนมาต้องเอาดอกกัน
บ่ เออสามเลยหน่อยสามเลย เสียงรถผู้ใดล่ะ เสียสิ สองต้นเลยอันไปพิน ห้าร้อยต้นมันเป็นไหน <laughs> เรียบร้อยเลยมื้อนี้ มื้อเดียวอ่ะ อันนี้ลาดเชียเห็ดเด้อพี่น้องนะครับลาดเชียเห็ดมาจากเพิ่นละจากเบิ่งค่อย เบิ่งหวานที่เป็นจังได นะครับ ปลูกต้นไม้เพิ่มหม่องใดมันขาดมันเกินไปนะครับ เติมหม่องมันที่ว่ามันบ่ บ่บ่มันว่างว่าไงรถมันว่างนะครับ น้ำอยู่ไสอ้วนเอามาไปล่ะ พญาเอามาไปพญา เจ้กิน ได้พาไปลาดเชียเฮ็ดต่ออีกมาเนี่ย มันบ่ทันแล้วดิ เมียบ่สัว
จำนี่ล่ะ
บ่บ่บ่เป็นหยังดอกเจ้า
บุกจำนี่แหละ
บ่ เขาอุโมงค์ก่อนไปได้เขียนอูดีดีพี่น้องบางคน บรรยากาศดีครับ อันนี้ก็เป็นสนามหญ้านะครับเด้อ งัวมายองโอ้ยตันเล็บตนครับ งัวมายองนะเบิ่ง หอยงัวมายอง เป็นหลุบเป็นหลุบอยู่ แต่ว่าถ้ามันหญ้าขึ้นมันก็สิเซาหลุบอยู่ดอกนะครับ สนามหญ้า นะ เอาคอยติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ